สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะมาสอนขั้นตอนการนำเพลงนันทนาการ นะครับ บางท่านอาจจะเคยสงสัยไหมครับเวลาที่เราไปร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเข้าค่ายกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับหรือกิจกรรมพัฒนาทีมงานหรือไปท่องเที่ยวประจำปี นะครับแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไปบางที่แล้วสนุกสนานจังเลยไปกับอีกที่เจอ กับคนนำกิจกรรมอีกคนทำไมความสนุกลดน้อยลง นะครับหรือเวลาที่เรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับในการสอนบุคคลอื่นร้องเพลง เชียร์กีฬาสีนะครับหรือร้องเพลง ประกอบท่าทางต่างๆและทำไม มันไม่ค่อยสนุกทำไม คนที่ร้องตามเรานั้น ทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะ ยังไม่รู้ขั้นตอนการนำเพลงนันทนาการนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะมานำเพลงนันทนาการกันนะครับเรามารู้จักกับเพลงนันทนาการ ที่เราควรนำมาร้องกันดีกว่าครับ นะครับประเภทของเพลงนะครับหนึ่งก็เพลงที่รู้จักกันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างถูกเผาตุ่มใส่น้ำ ไดโนเสาร์ นะครับโอทะเลแสนงามพวกนี้คือเพลงที่รู้จักกันทั่วไป นะครับเพลงที่สนุกสนานนะครับก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คล้ายๆกับข้อ1เลย นะครับเพลงร้องไล่กันรอบวง นะครับก็คือแถวที่1ร้องมาก่อนพอจบวรรคแถวที่2ค่อยร้องตามนะครับแถวที่3ค่อยร้องตามมามันก็จะเป็นเหมือนกับการ เล่นเวฟนะครับ4เพลงประกอบท่าทางอันนี้ก็คือคล้ายๆกับข้อ1และข้อ2เลยนะครับก็คือรู้จักกันทั่วไปสนุกสนานแล้วก็มีท่าทางประกอบ นะครับ5เพลงที่มีลูกคู่ นะครับคนหนึ่งร้องอีกคนหนึ่งเป็นลูกคู่รับนะครับ6เพลงที่ร้องโต้ตอบนะครับโต้ตอบกันระหว่าง A กับ B นะครับและสุดท้ายก็คือเพลงร้องประสานเสียงนะครับเพลงนี้คือเน้น ในเรื่องของความไพเราะมากกว่าความสนุกสนานนะครับ และสุดท้ายก็เป็นประเภทเพลงปลุกใจนะครับ ลักษณะของเพลงที่เราควรนำมาร้องเวลาเราทำกิจกรรมนันทนาการร่วมกันนะครับ ควรเป็นเพลงที่รู้จักกันทั่วไปครับแล้วก็ มันต้องเป็นเพลงที่สั้นๆร้องง่ายๆนะครับถึงจะเหมาะสมกับการมาร้องเพื่อการทำกิจกรรมนันทนาการกัน นะครับเพลงที่ร้องไล่รอบวงนะครับก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศได้ดีเหมือนกันไม่มีท่าทางแต่ว่ามันเป็นความสนุกของการร้องไล่กันนะครับเพลงประกอบท่าทาง นะครับเพลงที่มีลูกคู่นี่ก็คือลักษณะของเพลงที่ควรนำมาร้องในการทำกิจกรรมนันทนาการนะครับ ขั้นตอนการนำเพลง นะครับขั้นตอนการนำเพลงไม่ว่าเพลงนั้นจะเป็นเพลงสั้นๆร้องง่ายๆหรือว่าจะเป็นเพลงที่มีเนื้อยาวๆเช่นเพลงสถาบันอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ขั้นตอนแบบนี้ได้นะครับขั้นตอนที่1คือการบอกชื่อเพลง นะครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างมีความสำคัญครับควรบอกชื่อเพลงนะครับถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไรแต่ทางที่ดีควรบอกนะครับขั้นตอนที่2ครับบอกเนื้อทีละท่อน นะครับจุดประสงค์ของการทำข้อนี้คือต้องการให้ทุกคนจำเนื้อเพลงให้ได้ นะครับเมื่อทุกคนจำเนื้อได้แล้วรีเช็คแล้วถึงไปขั้นตอนที่3คือร้องให้ฟังทั้งเพลง นะครับ เมื่อร้องให้ฟังทั้งเพลงเสร็จแล้วนะครับผู้ เข้าร่วมกิจกรรมสามารถจำเนื้อได้แล้วนะครับฟังจังหวะและทำนองจากพวกเราแล้วถึงไป ขั้นตอนต่อไปก็คือร้องตามทีละวรรค ถามว่าร้องตามทีละวรรคกับบอกเนื้อทีละท่อนแตกต่างกันอย่างไรครับ การร้องตามทีละวรรคนั้นมีทั้งจังหวะและทำนองส่วนการบอกเนื้อนั้นไม่มีจังหวะและทำนองนะครับ ขั้นตอนที่5ร้องพร้อมกัน2รอบ นะครับรอบแรกไม่ต้องปรบมือ ทำไมรอบแรกไม่ต้องปรบมือครับเพราะว่ารอบแรกเราต้องการฟังว่าเขาได้ร้องนั้นถูกเนื้อถูกทำนองหรือไม่ส่วนรอบที่2เมื่อร้องได้แล้วก็มีการปรบมือมีการใส่จังหวะกลองมีใส่เครื่องดนตรีประกอบแทมมารินชิงฉาบเข้าไปด้วยก็จะมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น นะครับขั้นตอนต่อไปถึงสอนท่าทางประกอบ วิธีการสอนท่าทางก็มีอยู่2วิธีครับวิธีแรกคือ ให้ทุกท่าน ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมหรือให้สตาฟร้องทั้งเพลงแล้วเราเต้นให้ดูรวดเดียวทั้งเพลงกับแบบที่2คือเราสอนท่าทางไปทีละท่อนหลังจากนั้นถึง มาร้องประกอบท่าเต้นพร้อมกันทุกคน นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการนำเพลง เทคนิคของการนำเพลงนะครับก็คือต้องแม่นเนื้อ เราต้องแม่นเนื้อครับเมื่อแม่นเนื้อแล้วก็ต้องแม่นทำนอง แล้วก็ต้องร้องชัดนี่คือสิ่งที่สำคัญครับแม่นเนื้อแม่นทำนองร้องชัดเมื่อได้3สิ่งนี้แล้วนะครับต่อไปอันดับ4ซัดสายตาพยายามใช้สายตาเรากวาดมองไปยังผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆคนด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้ความสนใจและก็เพื่อเป็นการสังเกต นะครับหลังจากนั้นท่าทางดีเต้นกระฉับกระเฉงและสุดท้ายมีเทคนิค นะครับท่านต้องทำมันทีละท่อนครับแม่นเนื้อแม่นทำนองร้องชัดซัดสายตาท่าทางดีสุดท้ายเทคนิคเราก็จะเพิ่มพูนครับ ข้อควรระวัง เวลาเราออกเป็นร้องเพลงนั้นนะครับก็คือข้อแรกคือเปิดเนื้อเพลงขณะร้อง นะครับเราควรท่องจำเนื้อเพลงทำความเข้าใจกับเพลงนั้นให้ดีซะก่อนนะครับค่อยออกไปนำคนอื่นร้องอย่าเปิดเนื้อขณะร้องนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือสนุกคนเดียว เปิดเนื้อด้วยสนุกคนเดียวด้วยอย่างนี้นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่มีใครสนใจแน่นอนและที่สำคัญที่สุดการเป็นผู้นำนันทนาการที่ดีการทำกิจกรรมนันทนาการที่ดีนะครับห้ามร้องเพลงสองแง่สองง่ามก็คือเพลงที่มีเนื้อหา ทะลึ่งลามกอนาจารและเพลงที่ลามกหยาบโลนก็คือเพลงที่มีท่าทางนะครับเนื้อเพลง ไม่ทะลึ่งแต่ท่าทางทะลึ่งลามก นะครับ นักนันทนาการที่ดีไม่ควรร้องเพลงสองแง่สองง่ามและท่าทางลามกหยาบโลนโดยเด็ดขาดนะครับต่อไปเรามาดูขั้นตอน เรา ไปแล้วใช่ไหมเรามาดูตัวอย่าง วิธีการนำเพลงกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมความพร้อมก่อน
พอแล้ว เมื่อกี้เพลงอะไรไป
สามารถการเตรียมความพร้อมการตบมือการออกเสียงกรี๊ดนี่สามารถทำได้ตลอดเวลา
เด็กแว้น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 พอล่าเหนื่อยเปล่าเหนื่อยเปล่าไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ร้อนไหมครับ โอเค อ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วร้อนอากาศร้อนอาบน้ำกันหรือยังจ๊ะ อาบน้ำกันหรือยังจ๊ะ
เตรียมความพร้อมเสร็จก็ทำการ
ยังเหรอจ๊ะเดี๋ยววันนี้พี่พอลล่าจะพาไปอาบน้ำดีไหม
บอกชื่อเพลงครับ
เดี๋ยวไปอาบน้ำกับพี่พอลล่านะจ๊ะ อ่ะ ว่าตามว่าตาม
บอกเนื้อทีละท่อนครับ
ว่าตามว่าตาม พี่พอลล่าสวยไหม พี่พอลล่าสวยไหม สวย บอกว่าสวย สวยก็สวยก็สวยสิ ว่าตามว่าตาม อาบน้ำแล้วสบายตัว
แล้วสบายตัว
สระหัวแล้วสบายผม
ก็สบายผม
ตัดเล็บที่มันแหลมคม
เล็บที่มันแหลมคม
ปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน
ปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน
อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจำไม่ได้ว่าตาม อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วสบายตัว
แล้วสบายตัว
สระหัวแล้วสบายผม
สระหัวแล้วสบายผม
ตัดเล็บที่มันแหลมคม
มันแหลมคม
ปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน
หอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน
อามีท่อนสร้อยด้วยท่อนสร้อย อาดีดีดิว
ดีดีดิว
ว่าจำสิ อาดีดีดิว อาดีดีดิว อาดีดีดิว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 
ดิว
อาดีดีดิว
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 อาดีดีดิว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 
ดีดิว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 
เป็นไงเพลงเพราะไหม
เมื่อจบการบอกแล้วก็จะเป็นการร้องให้ฟังเลยนะครับ
อ่ะข้อแรก
เมื่อร้องให้ฟังร้องพร้อมกันแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการใส่ท่าทางประกอบ
แล้วพร้อมกัน เอาใหม่ใจเย็น อันนี้ร้องพร้อมกันนะจ๊ะสี่อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน อาตีดีเดียวอาตีดีเดียว อาตีดีเดียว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 อาตีดีเดียวอาตีดีเดียวอาตีดีเดียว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 แล้วอาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมหน้าดมเพราะหนูแปรงฟัน
เป็นไงกันบ้างครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับขั้นตอนการนำเพลงนันทนาการ สวัสดีครับ